สวัสดีจ้าสวัสดียม้มบ่ายของประเทศอังกฤษค่ะมือดีชิมาเซอร์ไพร์เซอร์ไพร์ย,ยังสวที่จ้าเซอร์ไพร์ลูกสาวคนเล็กจ้ามาพวานลูกสาวคนเล็กน้องโรสบ้านเกิดจ้าแต่ว่าพูดปลาพากันคุยกันกับว่าท,ที่ลูกเคยหลาแต่ว่าน้องโรดบ้านอุดจักจ้าจังมา Happy birthday! Happy birthday! I wish you health, and next year maybe baby on your hands. <laughs> <laughs> จะคอนเทนิวเลยจ้าแล้วพี่แเองเป็นวันเกิดอีกเหมือนหลักค่ะย้อนหลัง Is this an early one for next year or a late one for this year? เกิดพร้อมเดือนเรียนเดียวกันเนาะใช่ไหมเออ no last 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 m o n อ๋อเพิ่งได้คัทค่ะโอเคตอนนี้คุยกับย่าอยู่จ้าแม่ say hello ตัวเองฮ เลูกสาวนะจ๊ะแต่คนทำข้าบครัววันนี้คือเป็นจ้าสวัสดีครับไงทำอะไรวัดเมนูชเด้เนื้อลาบหู เนื้อแล้วก็ลาบหมูนะจ๊ะแล้วก็พ่อครัวคือ,คอนี่เลยจ้ะ <Yeah. S 1> ทำอาหารทำอาหารไทยนะคะอาหารไทยอาหารอีสานเลิศประจําเลิศบอ่อนี่คนอ่าเอโอเคลูก huh. ฟื hmm. mm ้นวุฒิฟราแฝดบอกว่าก็อ่าตื่นเต้นแฝดบอกว่าก็อ่าตื่นเต้น นี่นะคะมีคนคอมเมนต์อยู่นะคะว่าพากันพาลูกเคยกินอาหารอีสานอาหารไทยเป็นยังไงรายย่ายถามขาปอประจากบรดษถามยากจะพกเพดฮอดอาหารไทยอาหารอีสานจ้ะวันนี้คือน้ำตกเนื้อแล้วก็น้ำแบบล,ลาดหมูจ้าเป็นใดเป็นใดครอครัวแปลบครอครัวครอครัวเอ,วอ,อาชาประจักเป็นฝรั่งทำอาหารอีสาน แสดงว่าใจรักนะคะชอบชอบกินมากกินจ้าเนี่ฝรังบ้านนี้ต้องกินข้าเหนียวต้องกินอ,อาหารอีสานเป็นจ้าชอบอีตัางหาโชว์ฝีมือเลยวันนี้ค่ะเอาเองะ่ะเจอไปเจอบบนจ้จ้า,บบจาลาบหมูจา้าฝีมือคุกเบนนะคะเบนเบนแล้วก็ ผ้าเนื้อจ้าผ้าเนื้อผัดกุ้งย่างลูกชิ้นยืนเจอหนี้เรากำลัง finish อยู่น่าหลงเลยนี่นะคนมั้งไปใหญ่มาในบมาด้วยนะคะบางคนอาจถามหาพ่อใหญ่ตลอดเลยพ่อใหญ่มามาจ้ะพ่อใหญ่ไปเฮี้ยนพ่อจ้ะให้ป้าปู่จ้ามาจะมาได้เวลาแซ่บโอเคจ้าได้เวลาแซ่บละจ้าโอ้ยหนาใครมาจะมานี่ วันนี้ได้อาหารอิสานอาหารอีสานอาหารไทยฝีมือพี่ชุเอาเอาไวเร่อกลองไมฝีมือพ่อครัวนะคะพ่อครัวคนนี้คือพ่อครัวเบนจะกับเขาข้าววาแดงคิดถึงนะลูกอออ

The chili as well. Happy birthday, Rose. Thank you. Mm. Happy birthday. Mm. <laughs> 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 The mm -hmm. huh? mm -hmm. mm -hmm. I'll, I'll make some ramen. Thank you. Thank you. อโอเคราบหมูแซบไหมยังไม่ก hmm. ินมเลยค่ะราบเนื้อตัวแพาแซบไหมตัวเราให้ยังไงได้ดูไหมรายการนั้นน่ะยกมือขึ้นทานค่ะเบนทานค่ะแซบเบอร์ต่างๆแซบเบอร์ m u มันเราให้คิดเองค่ะ

มีห like oh ันนี่จ้บจะน้ำจ้ะอ่างงอ่าค่ะอ่างงอ่างงเขียวเอาใจแซบจ้านื้อแซบจริง ได้รสชาติแบบหวานๆเปรีป้ยวอร่อยลองดูนะคะเด้อลองดูนะคะหั่นองุ่นนะคะองุ่นเขียวเนาะใส่ผ้าเนื้อเนาะแซ่บจริงๆค่ะพ่อครัวเบนบอกได้จากนมได้จากนมค่ะพ่อครัวนม <c oughs> อร่อยอยันนี้ We are left. I'm No, I've had this in a while, have we? No. I haven't tried it yet. But Last time we had it was at the flat. I can't claim all of it because your mum helped, but. <laughs> Mm. Like it's quite really spicy, isn't it? Can I have a bit? Doesn't it look spicy? No. Yeah, yeah. No. Mm. I, like. I know you guys like to have some heat in the uh, food, so I made sure there's lots of chili flakes in it. Mm -hmm. Mm -hmm. With the then. You know what? Out of all the stuff I I didn't get any grapes, but. No. Oh, no, only I need to. Oh, some more often. Mm, Yeah. Grape, nothing. Nice. I'd like the sweet. Mm. Sweet to it. Nice. Yeah, it comes from the vlog, actually. Mm. Yeah, you put the bee one. So you have to have grape as well at the same time. Very nice. nice. <laughs> Come on, <laughs> Nana. Yeah, really good. Me, it's, it's really <laughs> <Yeah. As well. laughs> it really It's all good. nice and crisp. I like. I like mm. a <laughs> <laughs>

Come on. <laughs> After a bit? Yeah. <laughs> oh, nice. yeah, not happy we can share some. be said it's share yeah. oh, okay. I just need to heat Make it's yeah. tough nice. but it's going be really nice. Mm. Mm -hmm. Might order some more, but just little more. I i order like you that? that. No. that? Mm. I soft, you never tried soft yet. Ask mom. I'm done. Did you try it? <laughs> <Don't> <laughs> you come take you it try like Yeah. With soup, mm -hmm. is that nice? Yeah. Proper one, mm -hmm. it? Yeah. then. you done. Can you send her any? 25. I don't know, I know, so. Oh, okay. You order it, I'll or just send you the money. You didn't put it yet? Um. I think so. That's why I, I, I ordered it the other day. What juicy? Mm. I don't know what it is. บ่ายโมงยี hmm. uh, ่สแ้า่วนมากน่ะจะพากันกินหนักก็คือช่วงบ่ายบ่ายประมาณบ่ายสี่โมงห้าโมงอะไรประมาณนี้ตอนนี้แบบว่าพากันกินนิดเดียวก็อิ่มอิ่มิ่มกัน Okay? Mm. It was fine at first and now I've had more and more and more. It's like not, <laughs> not too bad though. It's not like eating one of your sometimes. You get used to it. <laughs> <laughs> On a head, you know. Yeah, yeah that's got a bit of kick in yeah. it. I'm laughing my pet my plate น่าเบื่อจิ้มน่าหวังว่าจะได้เงินเยอะๆนะน่ t เบอร์ค่ะน่เบอร์โอเคค่ะแค่นี้นะคะซับมากจ้าอิ่มกันกินนนี้หน่อยก็อิ่มกันโอเคกาย กินเสร็จท,ทั้งเป็นครอบครัวทั้งเป็นคนล้างจานจ้าสุดเลละแ <laughs> อบถ่ายภาพถ่ายล้างจานจ้าครอบครัววันนี้ วันเกิดลูกสาวล่ะเขาขอจัดเต็มให้ให้เคียว